สวัสดีค่ะ มีข่าวชายแดนไทยกัมพูชามาอัปเดต กองทัพไทยผิดหวัง รัฐบาลกัมพูชา ปฏิเสธข้อเท็จจริงยิงไทยไม่หยุดยก 5 ข้อซัด กองทัพเขมรภัยคุกคามไร้ศักดิ์ศรีชายชาติทหารควรทบทวนบทบาท เมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม 68 พลตรีวิทัย ลาย ถมยาโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทย แถลงถึงกองทัพไทยรู้สึกผิดหวังต่อคำแถลงของกระทรวงการต่างประเทศและความร่วมมือระหว่างประเทศกัมพูชา ซึ่งได้ออกแถลงการณ์เมื่อค่ำวันที่ 29 กรกฎาคม 2568 โดยชี้แจงและแสดงจุดยืนต่อกรณีดังกล่าว ดังนี้ 1. ประเทศไทยยึดถือข้อเท็จจริงและไม่กล่าวหาโดยไร้หลักฐาน จากข้อมูลที่กองทัพไทยเปิดเผยต่อสาธารณชนในการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงของกัมพูชา โดยยืนยันว่าทหารกัมพูชาได้เปิดฉากการยิงเข้ามายังที่มั่นทหารไทยบริเวณภูมะเขือและช่องอานม้าเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2568 เวลา 21:30 น.มิได้เกิดจากการกล่าวหาโดยปราศจากมูลหากแต่ตั้งอยู่บนข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในพื้นที่หน้าแนวการวางกำลังของทหาร ซึ่งได้รับการตรวจสอบโดยหลายหน่วยงานมีบันทึกเหตุการณ์การสื่อสารและพยานแวดล้อมที่ยืนยันชัดเจน การที่ฝ่ายกัมพูชาปฏิเสธข้อเท็จจริงดังกล่าวมิใช่เพียงการเพิกเฉยต่อหลักฐานที่ปรากฏแต่ยังบั่นทอนความเชื่อมั่นของกลไกสันติภาพในเวทีโลก ทั้งนี้กองทัพไทยพร้อมให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ต่อกลไกผู้สังเกตการณ์ที่เป็นกลางและยืนยันข้อเท็จจริงบนหลักฐานที่ตรวจสอบได้ เพื่อพิสูจน์ให้ประชาคมโลกเห็นว่ากองทัพไทยปฏิบัติตามคำมั่นอย่างเคร่งครัด ไม่ใช่แค่ออกมาพูดว่ามุ่งมั่นและแน่วแน่ แต่พิสูจน์ได้ด้วยการกระทำ 2. พฤติกรรมของทหารกัมพูชาสะท้อนปัญหาภายในกองทัพตนเองการที่ทหารกัมพูชาบางหน่วยยังคงใช้อาวุธหลังการหยุดยิงสะท้อนความไร้ประสิทธิภาพของการบังคับบัญชาและภาวะขาดวินัยในหมู่ทหารระดับผู้ปฏิบัติการโดยการออกมาปฏิเสธความรับผิดชอบของรัฐบาลกัมพูชา ตอกย้ำว่ากองทัพกัมพูชาไม่สามารถควบคุมกำลังพลของตนเองได้เข้าข่ายภาวะล้มเหลวในการบังคับบัญชา หมายความได้ว่าณปัจจุบันระบบการบังคับบัญชาภายในกองทัพกัมพูชาขาดประสิทธิภาพผู้นำไม่สามารถควบคุมกำลังพลของตนเองได้หรือหากเลวร้ายกว่านั้นอาจเป็นการที่มีผู้มีเจตนาปล่อยให้เกิดความรุนแรงเพื่อหวังผลทางการเมืองบางประการ 3. ไทยยืนยันเจตนารมณ์สันติภาพโดยเปิดรับการตรวจสอบจากกลไกที่เป็นกลาง กองทัพไทยพร้อมให้ความร่วมมือกับกลไกระหว่างประเทศอย่างเต็มที่ทั้งในด้านการตรวจสอบข้อเท็จจริงการเข้าถึงพื้นที่และการเปิดเผยข้อมูลโดยไม่มีสิ่งใดต้องปกปิด โดยฝ่ายไทยมั่นใจในความโปร่งใสของตนเองและเชื่อมั่นว่าความจริงจะเป็นเครื่องยืนยันถึงความรับผิดชอบและความตั้งใจที่แท้จริง 4. เรียกร้องให้กัมพูชาทบทวนตนเองโดยหยุดกล่าวหาผู้อื่นโดยไม่แก้ปัญหาภายในก่อนที่รัฐบาลกัมพูชาจะกล่าวหาประเทศอื่นว่าบิดเบือนความจริง ควรหันกลับไปตรวจสอบตนเองว่าเหตุใดคำสั่งหยุดยิงจึงไม่สามารถหยุดเสียงปืนในแนวหน้าได้หากไม่สามารถควบคุมทหารให้ยุติการสู้รบหลังคำสั่งหยุดยิงได้ ย่อมหมายความว่ารัฐบาลขาดอำนาจในการควบคุมบังคับบัญชากองทัพของตนเองอย่างสิ้นเชิงและการที่กองทัพกัมพูชาไม่สามารถสั่งการให้หยุดยิงได้ หมายถึงความอ่อนแอและไร้เสถียรภาพของกองทัพนำไปสู่ความไร้ศักดิ์ศรีของการเป็นชายชาติทหารจึงขอเรียกร้องให้สังคมโลกประณามและจับตามองว่ากองทัพกัมพูชาเป็นกองทัพที่สร้างภัยคุกคามทั้งต่อภูมิภาคและประชาคมโลก 5. เหตุการณ์ที่ทหารกัมพูชาใช้อาวุธประจำกายและอาวุธประจำหน่วยขนาดเล็กยิงเข้ามายังที่มั่นทหารไทยเมื่อคืนนี้เป็นการสะท้อนให้เห็นว่า ทหารกัมพูชาในแนวหน้าถูกทอดทิ้งให้อยู่ตามลำพังในพื้นที่ห่างไกลโดยขาดการดูแลส่งกำลังบำรุงจากกองทัพ โดยมีทหารกัมพูชาหลายนายยอมวางอาวุธและเข้ามอบตัวต่อทหารไทยในเวลาต่อมา พฤติกรรมดังกล่าวมิใช่แค่ละเมิดคำสั่งแต่ยังสะท้อนสัญญาณอันตรายว่ากองทัพกัมพูชาขาดความสามารถในการจัดการกำลังพลในยามวิกฤต ในขณะที่รัฐบาลกัมพูชากล่าวอ้างถึงความมุ่งมั่นอย่างแน่วแน่เพื่อสันติภาพในทุกบรรทัดของแถลงการณ์ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่ 29 กรกฎาคม 2568 ชี้ให้เห็นว่าเป็นการปฏิบัติที่ไม่ได้หวังผลทางยุทธวิธี แต่เป็นการเรียกร้องจากความรู้สึกถูกทอดทิ้งไม่มีเสบียงไม่มีการหมุนเวียนกำลังและขาดสิ่งอำนวยความสะดวกขั้นพื้นฐานในการดำรงชีพ สะท้อนว่ากองทัพกัมพูชาคือระบบอำนาจนิยมที่สร้างจากความหวาดกลัวและไร้มนุษยธรรม กองทัพไทยขอเรียกร้องให้รัฐบาลกัมพูชาและกองทัพกัมพูชาหันกลับไปดูแลทหารของตัวเองก่อนที่จะกล่าวหาใครๆว่าบิดเบือนความจริง พฤติกรรมการแสดงออกที่เกิดขึ้นแสดงว่าพวกเขาเหนื่อยล้าหวาดกลัวหิวโหยและต้องการให้ผู้บังคับบัญชาของตนดูแลและแสดงความรับผิดชอบมากกว่าออกมาแก้ตัวและโกหกซ้ำซาก กองทัพไทยขอยืนยันอีกครั้งว่าประเทศไทยมุ่งมั่นต่อกระบวนการสันติภาพโดยแท้จริงพร้อมดำเนินการอย่างโปร่งใสมีวินัยและยึดมั่นในพันธสัญญาที่ให้ไว้ต่อประชาคมระหว่างประเทศ ขอเรียกร้องให้กัมพูชากลับมาทบทวนตนเองอย่างจริงจังและยุติพฤติกรรมการปฏิเสธความจริงซึ่งเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการฟื้นฟูสันติภาพอย่างยั่งยืน ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ